ทุกคนเราไปดูในเน็ตมา เราจะพาลูกๆทำบอลลูนนะวันนี้นะ
วู้ฮู้อยากทำจะแย่แล้ว
เอามือด้วย
มีลูกโป่งมีแก้ว
พูด มีกรรไกร
เด็กๆห้ามเล่นเองนะคะ ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะลูก
โอเค ชึบ
อูปิตูปิตูอีกวย เย้
นี่นะคะเป็นรู เนี่ยยัด 4 3 2
ไม่ลอยอ่ะ
ใช่